นี่คือร้านเด็ดร้านดังในย่านเมืองทองธานีก๋วยเตี๋ยวต้มยำที่เขาว่าทั้งจัดจ้างและเครื่องแน่นๆ ต้องยกให้ร้านนี้เลยครับ เจริญพุงโภชนา
หมดอีกแล้วอ่ะ คือรสชาติเขากินได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับเพลินๆ คุณเนื้อย่างอร่อยอ่ะ หอมแล้วก็ไม่เหนียวด้วยครับอร่อยเลยเนาะ วันนี้มีร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำน่าสนใจร้านหนึ่งครับมันไม่มีแค่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำมีของกินเล่นแล้วก็มีเป็นข้าวต้มแห้งด้วยครับอยู่แถว
เมืองทอง
เมืองทองอิมแพคเมืองทองนะครับเข้ามานิดนึงเข้าตรงมาอย่างเดียวเลยร้านจะอยู่ด้านซ้ายมือร้านชื่อ
เจริญพุง
เจริญพุงโภชนาเมืองทองธานีแต่เขามีอยู่3สาขานะแต่ตอนที่ผมมากินเนี่ยอยู่ที่เมืองทองธานีนะครับน่าสนใจมาก เข้ามานี่เขามีของกินเยอะมากมีทั้งเป็นก๋วยเตี๋ยวเมนูทานเล่นมีเส้นมีเครื่องดื่มมีโอ้เยอะครับให้ดูนะเยี่ยมเลยน่ากินนะฮะอันนี้เราสั่งอันนี้ดีกว่าเนื้อเสียบไม้ เกี๊ยวกรอบหน้าโรงเรียน3ชั้นจิ้มแจ่วแล้วก็กุ้ยช่ายไหมเอามากินเล่น4อย่างแล้วก็เอาเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำกับข้าวแห้งมา เอามาลองให้คนดูได้ดู ที่ผมมานี่คือสาขาเมืองทองเขามีอยู่3สาขาอีกสาขามีเจริญรัถเมืองทองธานีแล้วก็พระราม3แล้วมี3สาขาใครใกล้ที่ไหนก็ลองไปกินที่นั่นได้นะแต่ที่ผมนั่งอยู่เนี่ยคือสาขาเมืองทองธานีนะครับ นี่ข้าวต้มแห้งครับข้างในนี่มีเจโปมีเครื่องนงข้างในครับนี่ข้าวแห้งนะจะมีหมูสับมีเครื่องในมีกระเพาะมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนี่ครับตับ นี่เลย อร่อยนะกินเรื่อยๆนัวๆเพลินๆ กากหมูเพิ่มใช้ได้เลยครับ นี่น้ำซุปเขามีเป็นเล้งมาอย่างนี้เลยเหรอ โอ้ยน่ากินนะนี่ต้มยำแห้งใช่ไหมเลือกเอาน้ำกับแห้งเดี๋ยวให้ทีมงานกินด้วย ก็ใส่กากหมูก็เพลินๆครับ คือแบบ ออกแนวแบบกินเรื่อยๆเรื่อยๆแบบ ไปข้าวต้มแห้งหมดแล้วเรา ลองก๋วยเตี๋ยวต้มยำดูครับ เส้นเป็นบะหมี่เปาะนะครับผมนี่เนี่ยแต่เป็นชิ้นเป็นอันนะตับแบบชิ้นใหญ่ๆ ร้านนี้เครื่องเยอะอันนี้เป็นบะหมี่แห้ง ต้มยำแห้ง ได้ดิ ใส่กับกากหมูเยอะเพลินอยู่เหมือนกันนะ แต่ต้องปรุงเพิ่มนะเพราะว่ารสเขามาไม่ได้จัดมากครับต้องปรุงอีก แอบมีอันนี้ด้วยครับถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวก็เป็นโบราณใช่ป่ะ โหดอีกแล้วอ่ะ คือรสชาติเขากินได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับเพลินๆ อร่อยนะครับเกี๊ยวก็มีความแบบข้างนอกกรอบข้างในก็มีความแบบนุ่มๆอร่อยอร่อย เกี๊ยวเขากินเพลินมาก ข้างในแบบ น่ะ เนื้อย่างป่ะ พูดเนื้อย่างอร่อยอ่ะ หอมแล้วก็ไม่เหนียวด้วยครับอร่อยเลยนะ อร่อยมาก อุ้ย มาจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วบ้าง อร่อยมาก กินเพลินมากเนื้อย่าง อันนี้ไม่เคยกินที่ไหนเลยนะแต่ดีของกินเล่นเขาแบบตอบโจทย์ไงตอบโจทย์ มันโห ไว้เป่าทำไมเล่า เป่า มันเป็นของที่อร่อยง่ายนะกุ้ยช่ายทอดเพราะว่าแบบของทอดนะ
ทอดใหม่ๆอร่อยอยู่แล้ว
จิ้มน้ำจิ้มนิดนึงฮะ
กุ้ยช่ายกินได้วะ
เพลินๆนะ แต่พูดถึงแถวเมืองทองเนี่ยอาหารร้านอาหารเยอะมากเลยนะ ถ้าใครอยู่แถวเมืองทองครับเคยมากินร้านไหนที่แบบในช่องผมยังไม่เคยลงอ่ะก็เม้นมาบอกผมได้นะผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ้ยบางทีเราไปยังไม่ทั่วก็อยากแบบให้คนดูบางทีเราก็ได้จากคนดูแนะนำนะ ผมว่าร้านนี้ออกแนวแบบคนมากินอะไรง่ายๆอยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินข้าวต้มแห้งของทานเล่นเนี่ยเขามีนะครับใครอยากมาร้านเจริญพุงโภชนานะฮะที่สาขาเนี่ยที่ผมนั่งอยู่นี่คือที่เมืองทองธานีเขาจะมี3สาขาที่เจริญรัถกับที่พระราม3แต่ร้านที่ผมนั่งอยู่ตรงที่เมืองทองเนี่ยเขาจะเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มทุกวันนะมาได้เลยนะครับใครอยากนำกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำทั้งแห้งทั้งน้ำหรือจะเป็นข้าวต้มแห้งหรือเป็นของทานเล่นเนี่ยร้านนี้ก็มีนะครับฝากหน่อยแล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วใครเคยมาเมืองทองแล้วรู้จักร้านอาหารอร่อยๆก็คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์เทปนี้ด้วยแล้วกันนะครับนี่ไปก่อนนะครับขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากอย่าลืมแนะนำกันมานะครับอย่าลืมแนะนำกันมา